สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้แม่บ้านจะพามาทำความรู้จักกับกิจกรรมวิญญาณจิ้งจอกน้อยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีหลายๆคนงงเนาะ เพราะว่ามันไม่เห็นภาพเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะ ก็เดี๋ยวจะพามาดู เอ่อ ทำตั้งแต่ต้นแล้วก็แนะนำแล้วก็วิเคราะห์กิจกรรมนี้ในส่วนต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้นะคะ มันจะเริ่มตั้งแต่ ห้า มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการออนไลน์เช็คชื่อนะคะ โดยสามารถมาดูได้ตรงนี้นะคะ รางวัลเช็คชื่อเข้าเกม แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเข้าจากอันไหนนะ แต่ลองดูอ่ะ น่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะ รางวัลนะคะ เอฟ สาม แล้วก็มาที่เลขสาม รางวัลเช็คชื่อเข้าเกม ก็ตอนนี้คือเยอะมาก เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ก่อนอ่ะ จะเป็นกิจกรรมนี้นะคะ รางวัลเช็คชื่อต้อนรับปีใหม่เนาะ โดยตั้งก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ นับไปเลย สิบสี่ วันค่ะ ใครมาออนช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะ ก็คือเข้ามาออนในช่วงเวลาเนี้ย คุณจะได้รับ เอ่อ วิญญาณสุนัขจิ้งจอกไปนะคะ ซึ่งจะได้รับวันละสามอันเนาะ ตั้งวันที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม นะคะมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะ ซึ่งอันนี้แม่บ้านเอาออกมาแล้วนะคะ ก็จะไม่มี แต่บอกให้รู้ว่ามารับในนี้นะคะ กล่องของขวัญผู้นำตรงนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ พอได้รับสุนัข เอ่อ วิญญาณจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกมาแล้วอะ ให้มาที่เวเรียนะคะ ก็คือกดที่ลูกไฟเลยก็ได้ แม่บ้านหาลูกไฟนี่ ยืนยันตำแหน่ง ยืนยันตำแหน่ง เอ็น พี ซี เนาะ มันจะพาวิ่งมานี่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแลกนะคะ ก็จะต้องทำอันนี้ก่อนนะ เป็นกิจกรรมวิญญาณสุนัขจิ้งจอกนะคะก็ต้องแลกน้องเป็นจิ้งจอกน้อยซะก่อนนะ ทีนี้พอเราแลกเป็นสุนัขจิ้งจอกน้อยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะพ่วงไปกับอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือคุณจะต้องออนไลน์ทุกวันนะคะ เป็นเวลาวันละทั้งหมด หกสิบ นาทีนะคะ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเอาตัวลูกแก้วตัวนี้นะคะ ซึ่งอันนี้แม่บ้านกดออกมาบ้างแล้วเนาะ มันเลยเหลือแค่นี้นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะ ออนไลน์วันละ หกสิบ นาทีเพื่อเอาลูกแก้วนะคะ ทั้งหมดวันละ สาม ลูกเนาะ ทีนี้นะคะ ของรางวัลเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ดูนะคะ ก็คือของรางวัลน่ะมันมีหลายอย่างมาก ซึ่งมันจะนับเป็นหางๆไปนะคะ ก็คือเป็นสุนัขจิ้งจอก หนึ่ง หาง สอง หาง สาม หาง สี่ หาง ซึ่งเอ่อถ้าให้นับรวมทั้งหมดแล้วอ่ะ เราจะได้สุนัขจิ้งจอกรวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ ถ้าเกิดใครไม่พลาดอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจำนวนทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ตามตารางเลย เดี๋ยว เอ่อ ก็คือจะเราจะต้องแลกทั้งหมด แปด ตัวนะ ถ้าใครอยากจะเก็บของรางวัลให้ครบเนาะ ก็คือเพราะว่ามันจะต้องตีเป็น หนึ่ง หาง สอง หางจนถึง แปด หาง โดยที่เก้าหางเนี่ยตอนนี้คือยังไม่สามารถทำได้นะคะ จะทำได้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ซึ่งภายในกิจกรรมยังไม่ได้บอกนะว่าทำเป็นเก้าหางแล้วคุณจะได้ของรางวัลเป็นอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นจะตีเตรียมไว้ก่อนก็ได้ หรือจะรอดูวันที่ สิบเอ็ด มกราคมทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอ่อดูว่าเอ้ยสรุปว่าฉันจะทำกี่ตัวกี่หางแลกอะไรบ้างอะไรยังไงนะ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูว่าเราจะแลกอะไรบ้างอันไหนที่เราอยากแลกหรืออันไหนที่ไม่อยากแลกนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเอามาตีบวกเนาะ เดี๋ยวลองตีบวกให้ดูนะคะ ก็คือพอแลกเป็นน้องสุนัขมาแล้วอย่างเงี้ยก็จะต้องเอาลูกแก้วมาตีบวกนะคะ มันก็จะ ตีไปหนึ่งครั้งเป็นบวกหนึ่งก็คือเท่ากับหนึ่งหาง ถ้าตีสองครั้งก็จะเป็นสองหางนั่นเอง เท่ากับว่าถ้าจะทำแปดหางก็คือคุณต้องตีบวกทั้งหมดแปดรอบนะคะ ประมาณนี้เนาะ เอาละค่ะ ก็สรุปได้ว่าถ้าสมมติอย่างที่บอกนะคะ อย่างแม่บ้านเองก็ยังจะเออน่าจะรอทีเดียวก่อนว่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมมันจะมีอะไรให้เราแลกหรือว่าแม่บ้านจะแลกอะไรดีบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาออนไลน์นะคะ เช็คชื่อเข้าเกมแล้วก็ออนไลน์ให้ครบวันละหนึ่งชั่วโมงก่อนเนาะ เพื่อสะสมของรอนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้เนาะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด share กด Like กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ ถ้าใครยังสงสัยตรงไหนอยู่หรือว่าแม่บ้านตกหล่นอะไรไปก็สามารถเอ่อคอมเมนต์สอบถามได้หรือว่าเออแม่บ้านก็ต้องขออภัยด้วยตรงส่วนที่ตกหล่นไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย